ก็สวัสดีครับวันนี้วันที่ 25 มีนาคม 2563 นะครับสวนหม่อนตาสุขเติมสวนเพิ่มสุขนะครับก็ มาขอนำเสนอนะครับ การเลี้ยงทำรังนะครับชันโรงแบบท่อ PVC นะครับก็จะมีส่วนประกอบอะไรบ้างแล้วก็ดำเนินการอย่างไรเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอีกขั้นนะครับส่วนหลักก็จะประกอบด้วยทั้งหมดนะครับ6-7 ชิ้นนะครับก็เดี๋ยวลองดูเลยนะครับว่าทำยังไงนะครับ อันดับหนึ่งนะครับผมจะขอแนะนำในเรื่องของตัว กระบอกเลี้ยงนะครับ ตัวกระบอกเลี้ยงอันนี้จะเป็นเอาไว้เลี้ยงชันโรงนะครับจะเป็นที่วางไข่นะครับแล้วก็เก็บเกสรนะครับผึ้งงานหลักๆแล้วก็นางพญาจะอยู่ในโซนนี้นะครับเนี่ยนะครับจะเป็นในโซนนี้นะครับ วิธีการทำก็คือนี่นะครับเรามีท่อ PVC นะครับ อันนี้ขนาด4นิ้วนะครับเราเจาะรูตรงกลางนะครับเป็นทางเข้าออกของชันโรงนะครับแล้วก็ผมใช้นะครับอันนี้ตัวนึงนะครับเป็นท่อ PE นะครับ เป็นข้อต่อท่อ PE ตัดครึ่งนะครับแล้วก็ประกอบไปอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับ ก็ เอาไว้ให้ชันโรงนะครับเข้าออกทางนี้นะครับกันน้ำเข้าด้วยนะครับอย่างนี้นะครับ แล้วก็เราจะปิดด้วยฝาครอบ ขนาด4นิ้วนะครับพอประกอบมาปุ๊บก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับตัวนี้ นะครับนี่นะครับ ตัวผึ้งงานแล้วก็ตัวนางพญาแล้วก็ไข่จะถูกวางอยู่ในนี้นะครับ ลักษณะนี้นะครับ ครบเรียบร้อยนะครับ ปิดฝา4นิ้วต่อไปนะครับเป็นส่วนของ ตัว ข้อต่อนะครับระหว่างตัวเก็บน้ำหวานกับไข่นะครับจะเป็นตัวนี้นะครับ นะครับใช้4นิ้วลด2นิ้วนะครับเป็นฝา ปิดนะครับ4นิ้วนะครับ ลด2นิ้วนะครับแล้วก็ผมจะใช้นะครับน็อตยึดไว้3จุดนะครับจุดที่1จุดที่2จุดที่3นะครับ2จุดนี้จะเป็นข้อต่อตอนเราไปประกอบนะครับเราจะไปแขวนที่ต่างๆนะครับมันจะทำให้แสงไม่เข้าโดนน้ำผึ้งนะครับไม่โดนรังผึ้งนะครับแล้วนี้จะเป็นตัวขันยึดนะครับไม่ให้มันหลุดนะครับเวลาเราประกอบรังแล้วนะครับเดี๋ยวทำให้ดูนะครับต่อไปก็จะเป็นประกอบนะครับนี้นะครับ เราปิดอย่างนี้ครับ นะครับ ปิดปุ๊บเนี่ยครับแล้วเราก็ใช้ไขควงครับขันตรงนี้นะครับ เราก็สามารถเปิดดูในวันหลังได้แล้วก็มันจะมั่นคงแข็งแรงนิดนึงนะครับ เสร็จนะครับส่วนที่1สำหรับรังเลี้ยงนะครับต่อไปเป็นส่วนที่จะเก็บน้ำผึ้งนะครับ นี่รังเลี้ยงนะครับ ระหว่างที่เราจะเก็บน้ำผึ้งนะครับเราต้องมีนี่ครับเป็นตัวกั้นนะครับไม่ให้ นางพญาขึ้นมาวางไข่ข้างบนนะครับจะให้เฉพาะผึ้งงานนะครับที่สามารถขึ้นมาวางไข่ได้ ก็จะประกอบเป็นอันนี้ทำจากท่อ PVC เหมือนกันครับเราลนไฟผ่าครึ่งนะครับแล้วก็เจาะรูนะครับแล้วก็ทำให้พอดีขนาดนี้นะครับแล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ นะครับ นี่ครับใส่ไปเรียบร้อยแล้วครับทีนี้ผึ้งงานก็จะไม่สามารถขึ้นมาข้างบนได้นะครับก็จะไม่ใช่นะครับ นางพญาไม่สามารถขึ้นมาข้างบนได้นะครับผึ้งงานก็จะขึ้นมาวางน้ำหวานได้ปกตินะครับ เรียบร้อยนะครับส่วนของรังที่1ครับ ส่วนต่อไปนะครับจะเป็นในเรื่องของ กระบอกที่สามารถเลี้ยงให้ผึ้งงานนะครับ ขึ้นมาสร้างน้ำผึ้งนะครับนี่นะครับ ตัวนี้เลย นะครับ นี่ครับ ก็จะเป็น ท่อ 2 นิ้วนะครับ ขนาดความยาวตามความเหมาะสมของแต่ละท่านเลยนะครับ แต่ผมไม่แนะนำให้ยาวมากนะครับ ประมาณคืบกับคืบนิดๆนะครับ มันจะได้ เก็บง่ายนะครับ ตอนเก็บนะครับนี่ก็เป็นข้อนี่เป็นฝาครอบ 2 นิ้วนะครับ ก่อนจะปิดนะครับ ผมแนะนำเพิ่มเติมนิดนึงเอาแผ่นพลาสติกใสนะครับ วางไว้ข้างบนนิดนึงนะครับ เวลาเราเช็คสถานะน้ำผึ้งเนี่ยว่าน้ำผึ้งเต็มหรือยังนะครับ มีความคืบหน้ายังไงบ้างน้ำผึ้งเยอะไหมก็จะดูทางนี้นะครับแล้วก็ปิดฝาไว้อย่างนี้นะครับ ปิดไปอย่างนี้นะครับ ปิดฝาไว้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับ เมื่อกี้ใช้แรงนิดนึงนะครับปิดฝาไว้นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับได้แล้วครับ ลักษณะของที่เก็บน้ำผึ้งนะครับ เราก็จะมาต่อกับตัวนี้นะครับ ต่อเข้าด้วยกันนะครับ อย่างนี้นะครับปึ๊บ นะครับ ครับ ก็จะได้ประมาณทรงนี้นะครับ เห็นไหมครับทรงนี้นะครับ นะครับ เกือบจะเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็เราอีกชั้นหนึ่งนะครับ เป็นตัวครอบนะครับ เพื่อไม่ให้แดดนะครับ โดน รังน้ำผึ้งแล้วก็รังชันโรงจนเกินไปนะครับ เราจะครอบไปแล้วก็มันจะเอาไปง่ายต่อการไปติดตั้งนะครับตัวนี้นะครับ ในส่วนนั้นนะครับ นะครับ ครับ อันนี้นะครับ นี่นะครับ ส่วนนี้จะเป็นท่อ2 นิ้วครึ่งนะครับ นี่ครับ ใครใช้ท่อใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับอันนี้ฝาครอบท่อ2 นิ้วครึ่งนะครับแล้วก็ครอบไปอย่างนี้ปั๊บใช่ไหมครับ เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็เจาะน็อตตรงนี้นะครับแปลงต้นไม้ได้เลย แล้วก็วิธีการประกอบก็คือนี่ครับทำเป็นสลักนะครับ เมื่อกี้เหมือนเชื่อมกับน็อตที่เราทำไว้นะครับเป็นสลักนะครับ สักครู่นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดู นะครับ นะครับใส่ไปอย่างนี้นะครับ อันนี้ใส่ผิดด้านนะฮะ แบบนึงนะครับ นี่นะครับขั้นตอนนะครับเราก็ใส่ไปอย่างนี้นะครับ ใส่ไปนะครับให้สลักตรงกันนะครับ ทั้งสองฝั่ง ฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะครับนะครับ สลักให้ตรงกันแล้วก็บิดนะครับกึกเดียวนะครับนี่ครับเรียบร้อยแล้วครับ นี่ก็เสร็จแล้วครับ เป็นลังเลี้ยงนะครับ แบบง่ายนะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นส่วนของที่บอกไว้นะครับ ไข่นางพญานางพญานะครับ แล้วก็ถ้วยเกสรตรงนี้ผึ้งจะขึ้นมาสร้างน้ำผึ้งบริเวณนี้นะครับ ก็สามารถติดตั้งได้ง่ายนะครับ ต้นทุนอาจจะ ไม่แพงมากนะครับ ก็คุ้มค่ากับการลงทุน แล้วก็เก็บได้ระยะนานนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมนะครับ ใครมีปัญหาก็สามารถสอบถามได้นะครับ ทางเพจทาง Facebook ทางข้อความได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทยอยตอบให้นะครับอันนี้ครับลักษณะนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ โอเค ขอบคุณครับ ครับเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับ